โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็ไปทำการไปหา Diamond Cube มาเพิ่มแล้วผมแล้วก็ ครั้งสุดท้ายครับผมนะที่จะเป็น step สามการันตี ครับ ก็ ขอให้ได้ Alice ธาตุมืดนะผมนะก็ขอจริงๆว่าอยากได้มาเหมือนกันทั้งคือเราได้เอ่ออีดิทมาแล้วเออเราต้องได้ Alice ด้วยเนาะ มาท่านผู้ชม step การันตีสี่ดาว เริ่มนั่นคือ โอ้ โอ้ อืม โอ้ โอเคครับขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยครับวันนี้กลับพบกับผม Aqua PS ทีวีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนะ ก็สำหรับคลิปนี้เราจะมาทำการสุ่มกาชาของ อีดิทกับ Alice ครับผม จะมาต่อกันที่ step สี่กับ step ห้าผมเพราะว่าผมก็ยังรู้สึกค้างคากับการที่ไม่มี Alice มากครับผมอยากได้ Alice มาก ก็ ไออย่างคิริโตะธาตุแสงครับไอมาธาตุแสงอันนี้ผมก็ขอบายแล้วกันครับผมเพราะว่าผมไม่มีหิน limit break ธาตุแสงเลยครับผมนะรู้สึกว่าถ้ามีตัวละครธาตุแสงเข้ามาก็คงจะ มันน่าจะรกคลังครับผม <laughs> ไม่น่าได้ใช้ เอ้ยก็เดี๋ยวจะมาสุ่ม Alice กับอีดิทครบรอบสองปีครับผมแต่เราต้องการ Alice ครับผม อีดิทคือไม่ต้องการแล้ว โอเค เรามาเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่าแบบไม่รอช้า เป็นไปได้ก็ให้ Alice ออกมาโดยเร็วจะดีที่สุดครับผมนะ
お待たせいたしました。何階をご利用でしょうか。
ตัวคนสีน้ำตาล
かしこまりました。バーストエレメント。
อือหือ นิ่งครับผม นิ่ง โอ้โห โอเคครับ skip เกลือ ครับผมเกลือ โอเคอีกรอบหนึ่งจะเป็น step ห้าผมนะ การออกตัวหน้าตู้อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะ ก็ กดไปเลยแบบไม่ต้องคิดอะไรมาก
お待たせいたしました。
เป็นไปได้ก็ ออกเถอะขอร้อง Alice
何階をご利用でしょうか。
ตัวกดสีน้ำตาล โอ้ยโอ้โหนิ่ง
かしこまりました。バーストエレメント。
เกิน เฮ้ย <laughs> จบแล้ว โอ้ Alice ธาตุมืด Alice ธาตุมืดครบรอบสองปีออกมาเถอะ อือสองดาว สองดาวล้วนๆ สองดาวออกรัวๆเลยเนี่ย <laughs> ลุ้น Alice Alice เถอะ Alice ธาตุมืด ครบรอบสองปีออกมาให้เถอะ กี่ตัวเนี่ยไม่ได้นับเลย โอ้ อีดิท <laughs> อีดิท โอ้ย อีดิทมาทำไม โอ้ย ต้องการ Alice ได้อีดิทอีกแล้ว อีดิทนี่คือออกมาไม่ขาดสายเลย มีอะไรสุ่มไหม เอ่อ อ่า สุ่มตัวนี้กัน โอ้เครียดเลย
お待たせいたしました。
อลิสอลิสไม่ออก ออกอีดิท
何階をご利用でしょうか。かしこまりました。バーストエレメント。
อันนี้ไม่น่ามีอะไรนะ อันนี้น่าจะเป็นแค่ตัวสองดาว โอเค ก็โอเคครับ คลิปนี้เรามาแบบสั้นๆนี้ครับผมนะ ก็ <laughs> อยากได้ Alice แต่ก็ยังไม่ได้ครับผมนะ อาจจะไปต่อ step เจ็ดแท้ มีต่อ step เจ็ดเดี๋ยวจะมา อาคลิป โอเคครับทุกคน ตอนนี้เราก็ทำการไปฟาร์ม Diamond Cube มาเพิ่มเรียบร้อยแล้วผมนะ ตอนนี้ก็มีอยู่ทั้งหมด ห้าร้อยสิบ Diamond Cube นะผมนะ ก็เราจะไปกันถึง step เจ็ดครับผม <laughs> ใช้เวลาฟาร์มนานมากนะครับผมนะ ก็มาเริ่มเลยครับ แบบไม่รอช้าเราก็กดไปที่ step หกกันอย่างรวดเร็วเลยไป ครับ Alice ธาตุมืดครบรอบสองปี
お待たせいたしました。
ออกมาเถอะ
何階をご利用でしょうか。
โจโกสีน้ำตาล โอเค
かしこまりました。
โอ้
バーストエレメント。
เป็นเครียด ครับผม นิ่ง อันนะ มาให้ลุ้นตอนสุดท้าย มาคือลุ้นเลยวะเนี่ย โอ้โห สามดาวตัวแรกเลย ไม่มีวี่แวว ไม่มีวี่แววของ Alice เลย สามดาวแล้ว สามดาวสองตัวนี้น่าจะเป็นที่ทำให้ประตูฟ้าแหละ โอ้โห สามดาวอีกแล้ว ว ไอ้ เออ อะไรวะเนี่ย เฮ้ย อีดิท อีกแล้วเหรอ เฮ้ย เฮ้ย อีดิทตัวที่สองแล้วนะ เฮ้ย เดี๋ยว แล้วอลิสธาตุมืดอ่ะ โอ้โห ออกเลยอีดิทอันนี้ก็เกิน โอเคครับ เรามาสุ่ม step ที่เจ็ดกันเลยดีกว่า การันตีสี่ดาวตัวใหม่หนึ่งตัวครับผม ก็อลิส
お待たせいたしました。
มาเถอะ อลิสธาตุมืด
何階をご利用でしょうか。
โหตัวกดยังไม่สีน้ำตาลให้อีกอ่ะ
かしこまりました。バーストエレメント。
อันนี้ก็เกิน ยังไงนี่มันก็ได้สี่ดาวหนึ่งตัวอีกแล้ว มาลุ้นกันดีกว่า อลิสขอร้องขี้เกียจถึง step แปดนะเฮ้ย ผมผมลงทุนกับอลิสมากเลยนะ อลิส โอ้ โอ้ มันน่าจะมาเป็นแบบตัวการันตีให้เราแน่เลย โอ้ลุ้น อลิส อลิส ตัวสุดท้าย อลิส เออ
人海の騎士アリス。
อลิส
邪魔はさせない。
มาสักที
塞ぐならば切り開くまで。巡れ花たち。
โอ้
逃しません。はあ、進むべき道をただ突き進むのみ。進むべき道をただ突き進むのみ。
โอเคครับผมเราได้อลิสครบรอบสองปีมาแล้ว เอ้ย เห <laughs> นื่อย จบกันที่ step ที่เจ็ดครับผม โอ้ ได้อลิสมาหนึ่งตัวกับอีดิทอีก สองตัว อื้อหือ มันเป็นอะไรที่สุดยอดมากผมการที่ อีดิทนี่คือ รักผมมาก <laughs> ออกมาไม่หยุดไม่หย่อน เอ้ย เดี๋ยวเราไปไอ้นี่ให้อลิสกันเลยดีกว่า ผมยังไม่ได้แลกอาวุธของอลิสเลย ขออนุญาตเสียเวลาแป๊บนึงนะครับผมนะ Alice อยู่ไหนเอ่ย อ่า นี่นี่นี่ มาผมเรามารีบไปเบรก Alice ให้ถึงเวล ร้อยกันเลยดีกว่า หินนี้ก็คือ หินนี้ก็คือแบบได้มาจากอินิท <laughs> ประมาณสองร้อยก้อน โอ้โหลนลน เฮ้ยเอาจริงผมชอบ artwork ของ Alice เวลร้อยมากนะผมนะ อันนึงที่อยากได้อีกส่วนหนึ่งก็เพราะว่าภาพ artwork ด้วย นี่ภาพ artwork ตอนเลเวลร้อย
悪くありませんね。
เฮ้ยผมว่าสวยมากเลยเนี่ย เดี๋ยวเราเอาไปตั้งเป็น หน้านี่กว่า หน้า home เขาเรียกหน้า home หรือเปล่า ขอเปลี่ยนเป็นของตรงนี้แล้วกัน Alice อ่า นี่ โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้ครับผมนะ กว่าเราจะได้ Alice มานี่ก็คือปาดเหงื่อครับผมนะ ผมนั่งฟาร์มได้พอคิวนานมากก็จะ สามารถเก็บครบมาถึงห้าร้อยได้ เพราะว่ามันเป็นตัว limited ด้วยครับผมเลยอยากได้แล้วก็ artwork มันสวยมากครับผมนะ ส่วนทางด้านคิริโตะกับอาเซนะแสงอันนี้ผมไม่น่าได้เก็บจริงๆครับผมเพราะว่า ถ้าแสงผมมันมีหิน limit break น้อยครับผมนะ ก็เลยไม่คิดจะเก็บท่าแสงเท่าไหร่ ก็สำหรับการรีวิวตัวละครนะผมนะ ก็ผมดองเอาไว้ ก็สองตัวแต่ถ้ารวมอาชิด้วยกันเป็นสามผมคือมิโตะแล้วก็ ทางด้านของอิดิส แล้วก็อลิสตัวนี้นะผมนะก็ คลิปไม่ชัวร์ว่าจะมาตอนไหนเพราะว่าช่วงนี้ผมก็ยุ่งๆในระดับหนึ่งเลยนะผมนะ แต่จะพยายามรีบๆทำแล้วก็รีบๆลงนะผมนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบวันนี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ
目指した未来へ全ての君を背負ってたどり着いてみせるから、隠された願いを終わらせて今度こそは全て守るよ。